หวัดดีจ้า มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดหวานเย็น หวานเย็นโบราณสมัยแต่กี้แต่เป็นเด็กน้อยเคยกิน อากาศมันก็เริ่มร้อนแล้ว เฮาก็สิมาเฮ็ดแช่ตู้ไว้ เวลาอยากมื้อใดเฮาก็ไปเอามากิน มันก็แซ่บคือเก่า แต่สมัยเด็กน้อยนี่ซื้อกินดีดี กัดก้นหั้นนะ กัดก้นถุงดูดนะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดสามสี เฮาต้มน้ำใส่น้ำตาล ต้มน้ำใส่น้ำตาลแล้วเฮาก็มาแบ่งเป็นสี อันนี้สีเขียวจ้ะ สีเขียว เฮาก็เอาน้ำเฮบูบอยสีเขียวใส่ อันนี้เป็นสีแดงเด้อจ้า สีแดง มันเหลียวบ่เห็นเพราะว่าหม้อมันสีดำ ใส่หม้อไว้ หม้อมันเป็นหน่วยสีดำ ก็เลยเห็นบ่แดงคัก เฮามาถ่าเบิ่งตอนเฮาใส่ถุงพุ้นจ้ะ อันนี้สีชมพูจ้ะ สีชมพูนี่เฮาเอาน้ำแดงเฮบูบอยใส่กับนม กับน้ำต้ม กับน้ำเฮบูบอยกับนมใส่กันก็สิออกมาเป็นสีชมพูนี่ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดสามสีจ้า เฮ็ดไว้ให้เด็กน้อยมันกินเล่น เวลาเฮาไปซื้อไอติมบ่ทัน มันขาดตลาดจั่งซี้นะ เขาก็กิน นี่เฮาสิพามาหายนี่ ถุงที่เฮาเตรียมไว้ ถุงน้อยๆแบบนี้จ้ะ นี่ ถุง แล้วก็มีหนังยาง หนังยางน้อย เอาไว้รัดปากถุง เฮาก็พับปากถุงลงแบบนี้ แล้วก็เอาตักน้ำเข้าไปในนี่แหละ จะลองหายสีแดงให้เบิ่ง ชึบ ถุงอาจจะยาว เฮาก็อย่าสู่ไปใส่เต็มเด้อจ้ะ เฮาใส่เต็มมันสิบ่งามหั้นนะ เฮาก็ใส่พอน่าฮักน่าฮักนี่แหละ ใส่หลายเฮาก็สิกินบ่หมดอีก ก็ยาก นี่จ้ะ นี่ มันจะได้ประมาณนี้ เฮาก็สิมัดปากมันเลย ปิดปากมันไว้เลย นี่ดิ พอแช่แข็งออกมาแล้วก็น่ากิน ยามร้อนนี่ก็ร้อนคักอีหลีจ้ะ ใกล้สิเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วล่ะ เริ่มมีแดดแน่ละ แต่ก็ยังมีเย็นๆหน่อยนึง มีลมหน่อยนึง บ่ถึงกับหน้าร้อนคัก นี่ มันก็สิได้ประมาณนี้ นี่ไง สวยบ่ เด็กน้อยก็สิกัดก้นแก๊บแบบนี้โลด เฮาก็สิหายจั่งซี้ไว้ไปเรื่อยๆจ้ะ มันแล้วแล้วเฮาก็เอาไปเข้าช่องแข็งไว้ หายจั่งซี้แหละของเฮาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เราจะมาทำสีเขียว พอได้กินเล่น หน้าร้อนมานี่ อิหยังเย็นๆ นี่ก็คิดอยาก กินแซ่บเบิด เวลาอันร้อนๆ มา นี่จ้า ถุงสีเขียว สวยอยู่เนาะ สีเขียว เด้ มันก็จะสวย สิประมาณนี้แหละจ้า อย่าเฮ็ดใหญ่หลายเด้อ แต่ว่าถุงนี้ยาวๆ ซื้อมาน่ะ ถุงยาวๆ มันเลือกบ่ได้ มันมีเท่านี้ พับปากมันเอาจ้ะ พับปากลงเอา นี่สีชมพู สีชมพูมันก็จะงามกว่าหมู่เนาะ ออกชมพูชมพู แต่เด็กน้อยผู้ชายเขาบ่มักชมพู บ้านหลังนี้มีแต่ผู้ชาย มีผู้หญิงผู้เดียว ส่วนมากเขาก็สิบ่มักชมพูปานใด นี่ ออกมาแล้ว นี่สีชมพูสวยงาม กับมัดเลย มัดธรรมดานี่แหละจ้า ได้มีวิธีหยังหรอก หัดให้มันอยู่ ให้น้ำมันบ่เหี่ยนี่แหละ นี่ สีชมพูอย่างสวยงาม เห็นปะ สวยจ้า สวย สวยงามมาก จองใส่อันเดียวกันก็ตักได้จ้า มันบ่เป็นหยังดอก สีมันบ่รวมกันดอก มันเป็นน้ำมันก็หลุดออกเอง บ่จำเป็นต้องเอาคนละจองดอกตักนะ จองเดียวกันตักทุกสีก็ได้ นี่จะประมาณนี้ นี่คือถุงน้อยก่อนหมู่ <laughs> ถุงน้อยเฮาก็สิเหลือปากถุงไว้ยาว นี่สำหรับคนน้อยกินเนาะ ถุงน้อยเนาะ ตะเลาะดี เฮ็ดน่าฮักเฮาก็เป็นตาแซ่บของเฮาหั่นแหละ น้อยๆ ตะเลาะเฮาก็ตาแซ่บ แซ่บบ่แซ่บ คันเห็นมันงามมันตะเลาะ เฮาก็ซื้อกินเด้เนาะ อิหยังก็ได้ <laughs> เบิ่งแล้วเป็นตะเลาะก็ซื้อกิน แซ่บบ่แซ่บมันก็มาว่าทีหลัง เอาความงาม น้ำมันก็บ่มีหยังหลายดอก เฮาก็แค่ต้มน้ำใส่น้ำตาลซื่อๆ หวานบ่หวานก็เอาส่ำเฮามักนั่นแหละ ไผมักหวานมักบ่หวาน แต่ว่าใส่น้ำตาลเพื่อเฮาสิใส่น้ำเฮลซ์บลูบอยนำเด้อ คันเฮาใส่น้ำเฮลซ์บลูบอยเข้าไป น้ำเฮลซ์บลูบอยมันหวานเด้ หวานตื่มอีกหลายเด้ ตั้งแต่น้อยนี่ ได้กินแบบนี้ก็สุดยอดแล้ว แต่น้อยน่ะ แย่งกันกินพุ้นเด้อ บ่ว่าแต่แย่งกันกิน เพิ่นเฮ็ดขายอีกต่างหาก เห็นบ่ จั่งซี้ก็ได้ไปซื้อกินเด้ สมัยแต่กี้ผู้ใดสิไปเฮ็ดเป็น หวานเย็น หวานเย็น อันเท่าใด อันละ 50 เซนติมหวา โอ้ อันละ 50 สตางค์กับบาทหนึ่งหวา ละบาทหรืออัน 50 สตางค์นี่ล่ะ จำบ่ได้ สิแม่นมันน่าฮักเนาะ ตะเลาะแต่แหละ จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเฮามัดเสร็จเด้อจ้า ว่าเฮาสิได้จักห่อ นี่จ้า เสร็จแล้วจ้า ออกมาก็จะประมาณนี้เลย นี่ เห็นบ่ สีแดง สีแดงนี่เฮาได้เท่าใด เฮาได้แปด สีแดงเฮาได้แปด ส่วนสีเขียวเฮาได้เจ็ดถุง สีเขียวเฮาได้เจ็ด สีชมพูนี่เฮาได้ห้าจ้า เฮาได้ห้า เฮาได้ห้าถุงจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปใส่ตู้แข็งเด้อบัดนี้จ้ะ ใส่ตู้แข็งรอให้มันแข็ง คือสิบ่แข็งง่ายดอก คือสิเป็นมื้ออื่นพุ้นล่ะมั้ง ก่อนสิแข็งนี่ มื้ออื่นจั่งสิได้กิน หวานเย็นของเราจ้า หวานเย็น ภาษาบ้านเฮาก็สิฮ้องว่าหวานเย็น เว้านั่นก็สิไอติมหวา เว้าได้อีกก็สิคล้ายๆไอติมล่ะเนาะ คล้ายไอติมล่ะ ก็ไปให้มันแข็ง แข็งแล้วก็กัดกินคือไอติมแหละเนาะ บ้านเฮา ภาษาบ้านเฮาก็สิว่าหวานเย็น หวานเย็นหรือไอติม ก็สิว่าไปซั่นเดะล่ะเนาะ สามสี หวานเย็นก็ได้ ไอติมก็ได้เนาะ สิเอิ้นจั่งใดก็ได้เด้อ เวลาต้มน้ำ เฮาต้องปล่อยมันเย็นก่อนเด้อจ้า น้ำร้อนๆมันกรอกบ่ได้เด้ มันจะร้อนมือ มันจะลวกมือ เป็นไง สวยไหมคะ สวยไหม สวยไหมคะ สวยไหมคะ โซดีหลายตกแตกซะเนาะ <laughs> เพิ่นก็สิอยากโชว์ดีหลาย เพิ่นก็สิตกแตกซะนะ มันน่าฮักนะ เลยให้เบิ่ง น่าฮักตะเลาะตะและดี มันเป็นตากัดก้น กัดก้นมันนะเนาะ จ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พามาเฮ็ดหวานเย็นหรือว่าไอติม ไว้กินเล่นหน้าร้อนจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า Farang Fang Kong นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปละจ้า